วาย ซี อี Young Creative Entertainment ร่วมกับ Idea Furniture Mall Christie Frank สาขาพิษณุโลก Rainforest Resort และ วาย ซี อี Music ภูมิใจเสนอ ไม่ทิ้งกัน ทุกที่ที่มีทุกที่ที่มีเธอ Open Eyes
ขอเชิญทุกท่านสัมผัสกับพิษณุโลก Rainy Season
สวรรค์ของนักผจญภัย บันทึกภาพประทับใจกับธรรมชาติ
สนุก ตื่นเต้น ท้าทาย เริ่มแล้ว เทศกาลชิมกาแฟแก่งซอง ล่องแก่งลำน้ำเข็ก สาม กรกฎาคม ถึง สามสิบ ตุลาคม พิษณุโลกเที่ยวได้ทุกฤดู สอบถามข้อมูลสำรองห้องพักและแพยางได้ที่ สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวพิษณุโลก โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด
สนุกดีครับ
เสียงที่นี่โด่งดังครับ
มาแล้วประทับใจมาก
อยากมาร่วมอะค่ะ
Open News สัปดาห์นี้ทางรายการ Open Eye Variety ต้องขอแสดงความยินดีกับนักบินพร้อมรบบรเก้ารุ่นที่ หกสิบสอง และบรสองรุ่นที่ ยี่สิบสาม ที่เขาทำพิธีมอบประกาศนียบัตรนักบินพร้อมรบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาที่ฝูงบิน สี่หกหนึ่ง กองบิน สี่สิบหก นั่นเองค่ะ มาต่อกันด้วยงานอมรินทร์เวดดิ้งแฟร์ สองพันสิบ เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา ได้มีการเดินแบบชุดแต่งงาน และการออกบูธต่างๆของร้านเวดดิ้งในจังหวัดพิษณุโลก โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากท่านดอกเตอร์ปรีชาเรืองจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก มาเป็นประธานในการเปิดงานด้วย แหมบรรยากาศนั้นอบอวลไปด้วยความรักจริงๆเลยล่ะค่ะ เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก ชมรมรักลำน้ำเข็ก ได้จัดกิจกรรมเก็บขยะที่น้ำตกสกุโนทยาน เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีทั้งนักเรียนและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรม เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านประธานชมรม พร้อมกับภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
ครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งเราทำกิจกรรมดีๆเนื่องในโอกาสวันสิ่งแวดล้อมโลกคือวันที่ห้ามิถุนายนนะครับ เราได้นำทีมของสมาชิกชมรมรักลำน้ำเข็ก ซึ่งประกอบด้วยผู้ประกอบการรีสอร์ท ผู้ประกอบการล่อง แพยางแล้วก็ทำร้านอาหารนะฮะแถวบริเวณน้ำตกแก่งซอง แล้วก็มีโรงเรียนคณะครูอาจารย์แล้วก็เด็กนักเรียนจากโรงเรียนป่าไม้อุทิศหก ซึ่งได้มาร่วมงานกับเราตลอดนะครับแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางหัวหน้าสวน น้ำตกสกุโน หัวหน้าสวนลูกชาติน้ำตกสกุโนทยานนะครับ นะฮะให้ความร่วมมือกันในการที่จะมาเก็บเศษขยะนะครับซึ่งเราก็ เก็บมาหลายครั้งแล้วนะครับที่นี่แต่ก็ยังเห็นจำนวนขยะ <laughs> ยังเยอะอยู่นะครับก็คิดว่าน่าจะมีการรณรงค์อะไรกันมากกว่าเท่าที่จะ มาแค่เดินเก็บอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเป็นที่ เป็นการล่องแก่งเก็บขยะนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมครั้งที่เจ็ดสิบเก้า ซึ่งจะทำที่บ้านท่าข้ามนะครับจะมีคนมาร่วมประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากททท.สำนักงานพิษณุโลกนะครับโดยท่านผอ.นวล สารสอนนะฮะได้ให้งบประมาณมาในการจัดค่าอาหารแล้วก็มีหมวกแจกด้วยนะครับ ท่านที่สนใจจะร่วมกิจกรรมกับเราก็ยินดีนะครับติดต่อมาได้นะครับที่ชมรมรักลำน้ำเข็ก ขอบคุณครับ
ปิดท้ายกันด้วยงานประกาศเกียรติคุณบุคคลและองค์กรต่อต้านยาเสพติด โดยสำนักงานปปส.ภาคหก จัดขึ้นเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน ที่โรงแรมอมรินทร์ลากูนค่ะ เห็นแบบนี้แล้วคงต้องรีบทำความดีเยอะๆแล้วล่ะค่ะ เพื่อปีหน้าอาจจะได้ขึ้นไปรับรางวัลแบบพวกเขาบ้างนะคะ
ไอเดียเฟอร์นิเจอร์มอลล์ช้อปปิ้งเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายในทุกสไตล์ที่เป็นคุณ วาย ซี อี ที วี ขายงานวิดีโอทุกชนิด วาย ซี อี Organizer จัดงานดีมีสไตล์ อีเวนต์ประชาสัมพันธ์ ต้องที่ วาย ซี อี Organizer
ค่ะและสำหรับเทปนี้นะคะก็คือเทปพิเศษที่เราจะมาร่วมกันเขาน์ดาวน์เทศกาลชิมกาแฟแก่งซองล่องแก่งลำน้ำเข็กนั่นเองค่ะและสำหรับวันนี้นะคะอีกหนึ่งหน่วยงานที่เราขาดไม่ได้เลยที่เราจะต้องมาสัมภาษณ์กันนะคะกับการขับเคลื่อนโครงการนี้นั่นก็คืออำเภอวังทองค่ะและตอนนี้นะคะฟ้าอยู่กับท่านนายอำเภอแล้วนะคะท่านชัยวัฒน์สารสมบัติค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยการล่องแก่งลำน้ำเข็กเนี่ยมันมีเสน่ห์หรือว่ามันมันมีความน่าตื่นเต้นแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างอะคะ
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเรียนก่อนนะครับว่าลำน้ำเข็กนี่เป็นแม่น้ำสายธรรมชาตินะครับที่ไหลผ่านอำเภอวังทอง
ค่ะ
ยังมีความกว้างความลึก แล้วก็ยังไม่ถูกบุกรุกยังไม่ถูกทำลายโดยอารยธรรมใหม่ๆแต่มากจนเกินไปนักต้นน้ำของลำน้ำเข็กอยู่ที่บริเวณอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงแล้วก็การล่องแก่งลำน้ำเข็กเนี่ยนะครับก็ยังจัดว่าเป็นหนึ่งในโปรแกรมการล่องแก่งของทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นจังหวัดปราจีนบุรีหรือที่อื่น
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วทีมงานล่องแก่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะรอคอยสำหรับการมาร่วมกิจกรรมล่องแก่งที่อำเภอวังทอ่งแห่งนี้ครับ
นี และสำหรับเอ่องานในปีนี้อะค่ะการล่องแก่งในเทศกาลในปีนี้จะมีภาพรวมยังไงบ้างอะคะ
สำหรับปีนี้นะเราต้องการที่จะให้งานล่องแก่งเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นมีกิจกรรมต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมจากของเดิมนะครับทางผู้จัดนะครับโดยเฉพาะยิ่งภาคเอกชนนะครับซึ่งได้มีส่วนเกี่ยวข้องก็ได้ร่วมกันวางแผนปรึกษาหารือกันมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วนะครับก็คิดว่านอกเหนือจากการล่องแก่งธรรมดาเราก็จะมีกิจกรรม
ค่ะ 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 อืม
ที่มาเสริมมาสมทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรลลี่
ค่ะ นี่
นะครับหรือว่า